ความสูงของแต่ละคนถูกกำหนดด้วยหลายปัจจัยนะคะ แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือกรรมพันธุ์หรือยีน วิดีโอนี้พี่หน่งจะมาคุยเรื่องของยีนควบคุมความสูง และมันอยู่ตรงไหนในร่างกายของเรา เผื่อว่าถ้าเราดูแลให้มันดีขึ้น จะได้ส่งผลต่อความสูงของเรานั่นเองค่ะ ยีนควบคุมความสูง มันเป็นกลุ่มของยีนหลายพันตัวที่ทำงานร่วมกันเพื่อควบคุมกระบวนการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของร่างกาย แบ่งออกมาได้เป็นสามกลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มที่หนึ่งจะเป็นยีนที่ควบคุมการสร้างฮอร์โมนค่ะ ยีนเด่นๆตัวแรกก็คือ จี เอช วัน ค่ะ จี เอช วัน นี้ย่อมาจาก growth Hormone หนึ่ง นะคะ ซึ่งเป็นยีนที่อยู่บนโครโมโซมที่ สิบเจ็ด มีหน้าที่สำคัญในการควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้าง growth ฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าค่ะ มาดูยีนอีกตัวหนึ่งก็คือ ไอ จี เอฟ วัน มันจะอยู่บนโครโมโซมที่ สิบสอง ควบคุมการสร้าง Insulin-like Growth Factor หนึ่ง ซึ่งสร้างจากตับ แต่ก็สามารถสร้างจากเซลล์อื่นได้ด้วยนะคะ เช่นเซลล์กระดูก มันจะไปจับกับตัวรับบนเซลล์กระดูก กระตุ้นการแบ่งตัวและการเจริญเติบโตของเซลล์กระดูกอ่อน มีงานวิจัยนะคะที่แสดงให้เห็นว่าถ้ามีความผิดปกติของ จี เอช วัน หรือ ไอ จี เอฟ วัน อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะเตี้ยแคระหรือภาวะตัวสูงผิดปกติได้ค่ะ นอกเหนือจาก จี เอช วัน กับ ไอ จี เอฟ วัน แล้วก็ยังมียีนที่ควบคุมฮอร์โมนไทรอยด์ ฮอร์โมนเพศ ซึ่งฮอร์โมนเหล่านี้ก็มีผลต่อการเจริญเติบโตของกระดูกเช่นกันค่ะมาดูกลุ่มที่สอง ก็คือยีนที่ควบคุมการสร้างกระดูก ยีนตัวแรกของกลุ่มนี้ก็คือ ซี โอ แอล หนึ่ง เอ หนึ่ง หน้าที่หลักคือสร้างคอลลาเจน type หนึ่ง ขึ้นมาเป็นโครงสร้างที่ให้แคลเซียมและแร่ธาตุอื่นๆมาเกาะ จนกลายเป็นเนื้อกระดูกที่แข็งแรง นอกจากนี้คอลลาเจน type หนึ่ง มันช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น ความทนทานต่อแรงกระแทก กระดูกก็เลยไม่เปราะหรือแตกหักง่ายนะคะยีนตัวที่สองในกลุ่มนี้ชื่อ บี เอ็ม พี สอง ซึ่งย่อมาจาก Bone Morphogenetic Protein สอง บี เอ็ม พี สอง เปรียบเสมือนโฟร์แมนหรือหัวหน้าคนงานในไซต์ก่อสร้างกระดูก ที่คอยควบคุมและสั่งการให้เซลล์ต่างๆทำงานอย่างเป็นระบบเพื่อสร้างกระดูกให้แข็งแรง บี เอ็ม พี สอง จะส่งสัญญาณไปกระตุ้นเซลล์ต้นกำเนิดให้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นเซลล์สร้างกระดูก จากนั้นเจ้าเซลล์นี้ก็จะทำหน้าที่สร้างเนื้อเยื่อกระดูกใหม่และในกรณีที่กระดูกเกิดการบาดเจ็บหรือแตกหัก บี เอ็ม พี สอง ก็จะช่วยกระตุ้นกระบวนการซ่อมแซม และสร้างกระดูกขึ้นมาใหม่ทดแทนส่วนที่เสียหายด้วยค่ะ สำหรับยีนตัวที่สามก็คือ เอส โอ เอ็กซ์ เก้า ค่ะ ในขณะที่ บี เอ็ม พี สอง เป็นเสมือนโฟร์แมนในไซต์งานก่อสร้างกระดูก เอส โอ เอ็กซ์ เก้า เนี่ยเป็นเสมือนสถาปนิกเลยค่ะ ที่ออกแบบโครงสร้างของกระดูกอ่อนก่อนที่จะมีการสร้างกระดูกแข็งขึ้นมานะคะนอกจากยีนทั้งสามตัวที่ว่ามานี้ก็ยังมียีนอื่นๆ เช่น ยีนที่ควบคุมการดูดซึมแคลเซียม การสร้างวิตามินดีเป็นต้นค่ะ มาดูกลุ่มที่สามซึ่งเป็นยีนที่ควบคุมกระบวนการเมตาบอลิซึมตัวแรกคือยีนที่ควบคุมการเผาผลาญพลังงานมีมากมายหลายตัวเลยนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างซับซ้อนเพื่อควบคุมกระบวนการต่างๆตั้งแต่การย่อยการดูดซึมการขนส่งการเก็บสะสมและการใช้พลังงานค่ะ อีกตัวก็คือยีนที่ควบคุมการตอบสนองต่อสารอาหารนะคะซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการควบคุมว่าร่างกายจะย่อยจะดูดซึมขนส่งเก็บสะสมและใช้ประโยชน์จากสารอาหารที่ได้รับจากอาหารอย่างไรพอได้ข้อมูลคร่าวๆเรื่องของยีนควบคุมความสูงแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญคือเราจะทำยังไงให้ยีนเหล่านี้เนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเช็คสี่ปัจจัยที่ส่งผลต่อการทำงานของยีนควบคุมความสูงค่ะ ปัจจัยที่หนึ่งโภชนาการนะคะการได้รับสารอาหารที่เพียงพออย่างเช่นโปรตีนแคลเซียมวิตามินดีเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการทำงานของยีนเหล่านี้ปัจจัยที่สองฮอร์โมนต่างๆเช่นฮอร์โมนไทรอยด์ฮอร์โมนเพศก็มีผลต่อการเจริญเติบโตของกระดูกค่ะ ปัจจัยที่สามการออกกำลังกายแบบลงน้ำหนักจะช่วยกระตุ้นการสร้างกระดูกนะคะ และปัจจัยที่สี่สิ่งแวดล้อมค่ะต้องระวังมลพิษสารเคมีที่อาจจะส่งผลเสียต่อการทำงานของยีนและการเจริญเติบโตของกระดูกก็อย่างเช่นการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์มลพิษทางอากาศหรือสารเคมีที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหารภาชนะต่างๆโดยสรุปนะคะความสูงของเราเนี่ยถูกควบคุมโดยยีนหลายพันตัวเลยค่ะซึ่งแต่ละยีนก็จะมีผลต่อความสูงเพียงเล็กน้อยแต่เมื่อเอาแต่ละยีนมารวมกันแล้วก็จะมีอิทธิพลอย่างมากต่อความสูงโดยรวมค่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ